ไม่เหมือนกูเลย
ก็มีมึงคนเดียวและแต่งไม่เหมือนใครเขาน่ะ
อย่ามาโทษกูไม่ได้มึงไม่เหมือนกูเอง แต่งตัวอะไรของมึงนี่
นี่ มึงซ่อนขันน้ำมนต์ไว้ที่ไหนอะ
ไม่ได้เล่นเรื่องม้าทอง
นี่แปลงร่างเป็นตัวอะไรเนี่ยบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่ นี่แหละชุดอ่าเขาเรียกอะไรนะมหาดเล็ก
โอ้โห
ชุดมหาดเล็กรัชดา
จริงเหรอเฮ้ยแล้วมือมือมึงเป็นอะไรเนี่ยนิ้วไม่
เออ นี่
นิ้วชิดกันมากเลยเนี่ย
ไอ้บ้าทุ่งมือในวัง
เหรอ
ทุ่งมือในวัง
โอ้โห นี่มีกรรไกรนั่นเล็มออกปะ
นี่นี่นี่ถึงเมืองแล้ว
โอ้ย แต่ว่าทำไมข้างนอกนั้นมันดูเงียบจังเลยเนี่ย
เอาก็เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในนี่
ตื่นเต้นไหมเขาจะจับได้ไหมเนี่ย
มึงก็ทำตัวเนียนๆเข้าไว้เข้าจะได้จับมึงไม่ได้ทำเนียนๆเข้าไว้จำได้เป้าอีตอนเราเดินมาเราซ้อมกันมา
จำจำได้อยู่
ถ้าหลำนะถ้ามึงพร้อมกูจะได้ประกาศมึงก็เข้าไปเลยพร้อมนะ
ได้สิ เด้อ
ทุกคน ทุกคนโปรดทราบ บัดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ชื่ออะไรสอนสิงห์
คนละเรื่อง มึงยังวกไปอีดำดงอยู่เลย ชื่อไอ้นี้พานุวัฒน์
อ๋อพานุเออเออพร้อม
ทุกคนโปรดทราบ
นี่แล้วมึงชื่ออะไรอ่ะ
กูรัชดา
อ๋อ
ทุกคน
รัชดาเลย
เดี๋ยวหยุดคุยกับไอ้นี่แป๊บนึง
อ่ะ
เฮ้ย
มึงข้ามมาทีเดียวเลย
จะเข้าตอนไหนอ่ะ
จะนี่ไงกูประกาศแล้ว
เอาเหรอ
ทุกคนโปรดทราบ
เอา
เอาเสียงเป็นไรล่ะ
เสียงหมดเพราะมึงนี่แน่ บัดเดี๋ยวนี้ พระคุมัน เสด็จ แล้ว
ประกาศแปลก
เข้าเลยไหม
ไป
เจ้ามาแล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เอา เอา เล่นอะไรอะเล่นด้วยคนสิ
เล่นอะไรกูลื่น
อะไรแวบๆเมื่อกี้
น่าสนุกอะ แล้วจะไปดึงมาทำไมเนี่ยกำลังจะเข้าไปแล้วเนี่ย
แล้วมึง เข้าให้ราชบุตรเคยเข้ามึงมาเป็นเทวดารับกระเบื้องเลย
อ้าว ก็ที่ซ้อมกันมาไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้ให้มึงแบะเหลี่ยมขนาดนี้ มึงเข้าไปอย่างนี้นะเขาจับมึงได้แน่เลยเพราะฉะนั้น
เอา ถ้าอย่างนั้นก็จำไม่ได้แล้ว
มึงรออยู่ข้างนอกรออยู่นี่
แล้วจะให้รำแบบไหนเนาะ
เดี๋ยวลำตามกูเดี๋ยวกูเข้าไปเปิดทางให้ก่อน
เอาเอาเอา
ลำตามกูนะ
เอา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 
ดูนะ
ก็รำไม่ดูหน่อย
นี่นี่นี่ดูดูดูนี่ตั้งท่าเลยมึงตั้งท่าอย่างกูนี่
อืม
หน้าต้องไปหน้าต้องไป
นะต้องไปด้วยเหรอ
เอาหน้าต้องไปนี่ดึงเสน่ห์หน่อย
อืม
เห็นกูไหมเนี่ยคิ้วด้วยนะ
เอาเอา เหมือนคนจะเป็นไมเกรนนะ ทำหน้าทำตา
ไม่เป็นไม่เป็นนี่นี่นับเข้าไปนั่น
เออ
นับเข้าไปนั้น นับเข้าไปนั้น
ระวังรองเท้าลูก
โอ้โห ฝ่ายชุดดำนี่กุมกันทดน้ำ
เฮ้ย
ใจที่ไหนนะ
นางสนม
มาดูโขนนี่
โอ้ดัง ไม่คุ้นเลย
เห็นอะไรอะเห็นอะไรน่ะ
บักกักเลยบักกัก บักกัก มึงนี่รูปร่างหน้าผลิตลูกเหลือเกิน
เฮ้ย
กูไปแล้วนะ
เขาปิดโรงงานไปแล้ว
นับเข้าไปนั้น
เปิดแล้วเหรอ
นับไปนั้น
อ๋อเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
เอาหายเข้าไปแล้วนะ
อะไรเนี่ยพ่อหนุ่ม ทำไมเกินขึ้นมาถึงขนาดนี้
โอ้ หวัดดีนะ
สวัสดี
เป็นใครเนี่ย
เป็น เป็นเจ้า
เอ้า เสสังมคลายาจามิ
เจริญพรเฮ้ย
มันพูดยังไงอะ
นั่นมันลาข้าวพระพุทธแล้ว
มันจะบอกไงอะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อ๋อถวายบังคมครับสวัสดี
อ่ะ ถวายบังคมครับสวัสดีอะไรเนี่ย
นี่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 
เป็นใครกัน
เป็นมหาเล็ก
มหาดเล็ก
ใช่
ชื่ออะไร
รอแป๊บ รัชดา
รัชดา
พระเจ้าค่ะ
เป็นมหาดเล็ก
ครับผม
ของใคร
ภานุวัฒน์
พานุวัฒน์ คู่มั่นลูกสาวเรา
อันนี้ถูกเลย
ถูกเลยกำลัง
อันนี้อันนี้ใครเนี่ยใครเนี่ย
เจ้าเจ้า
ชื่ออะไรอะ
ธรรมราชา
โอ้โหทรงพระเจริญเนี่ย
เอ้าคู่กัน
อ๋อ แม่พระองค์ท่าน
เฮ้ย
ไม่ใช่
ใครเนี่ยมานั่งไฟท่าแตกอยู่ได้
พระมเหสีหรือว่าเมียของเรา
เมียเหรอ
เออ
โอ้ย เมืองนี้น่าอยู่นะแสดงว่าเป็นเมืองพุทธจริงๆเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเอาพ่อแก่มาตั้งหน้าเมืองเลย
เฮ้ย นั่นลูกเรา
ใครอะ
ลูกชายธรรมรัตน์
ลูกชายเหรอ <laughs> ลูกชายเหรอเนี่ยใช่
ไปแซวว่าหน้าเหมือนพ่อแก่ได้ยังไง
เราเป็นองค์ราชบูตร
บุตร ราชบุตรไหนล่ะ ขอเดชะอีตอนเกิดมาเนี่ยได้กินลกแม่บ้างไหม
เฮ้ยอย่ามาพูดแบบนี้นะ
ขอโทษ
ที่มึงเห็นอยู่เนี่ยลก
เฮ้ย
คนเสด็จพ่อ
อ๋อคน
ลูกลูกอันไหนพระคุมัน
นั่นไงนั่งอยู่นู่นเห็นไหมขนตาบลิงบลิงหน่อยเห็นไหมนั่นน่ะ
ว้าว วันนี้แต่งตัวใส่ชุดสีดำซะด้วย
เฮ้ย เอ็งมองตรงไหนเนี่ย
นู่นน่ะ
อันนั้นราชครู ที่หน้าสวยๆนั่นราชครู
ราชครูเหรอ
สอนเพลงดาบเพลงทวน
ไว้ตายตายนึกว่านางปลอม ราชครูนะ
ราชครูศรีสัทธานี่คนนี้นี่นั่งอยู่ข้างบนนี่
สวัสดีครับ
อารยาคู่มั่น
พระครูอันนี้พระครูมันอยู่ข้างนอกแล้ว
กำลังรอเลยรีบไปตามเข้ามา
เดี๋ยวไปเรียกเข้ามา
หายไปนานเลยเนี่ย
ชื่ออะไรนะคู่มั่นชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
ชื่ออะไร
พานุวัฒน์เออ
เออ ไปตามเข้ามา
ไปทิ้งไปไหนเนี่ยเอ้า
นี่
โอ้โหหายไปนานเลยเป็นไงข้างในคนเยอะไหม
โอ้โหเต็มลานเลย
จริงเหรอเฮ้ย
กูเข้าไปแล้ว
บอกให้เขากลับกันไปก่อนที
จะกลับได้ไงแล้วเขารอมึงคนเดียว
เฮ้ยแล้วเขาจะจับได้ไหมเนี่ย
มึงก็ทำเนียนๆเข้าไว้สิ
โอ้โหเอาเอา
ที่ซ่อนนะกูซ่อนนะจำสิ
เออเออเออ
เนียนๆนะ
ได้ได้
พร้อมยังพร้อมแล้วเข้าไปเลย
เอานะพานุวัฒน์นะ
เออ กูราชดามึงพานุวัฒน์